สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่หกนะคะ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งตรงกับวันวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มค่ะพี่น้องค่ะ อ่าเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องท่านไหนที่นะคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจนะคะพี่น้องจ๋าเนาะช่วยกันกดแชร์แล้วก็พยายามดูคลิปให้จบนะคะพี่น้องจ๋าดูให้ทุกวันเกิดนั่นแหละค่ะนะคะดูเผื่ออ่าสามีภรรยาญาติพี่น้องบุตรหลานด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะและก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักไปดีไลน์เลยว่าอย่างนั้นกันนะคะพี่น้องคะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนคะอ่ายุ่งยีรุงตุงนางเลยเรื่องของการงานนะคะงานเป็นหลักละค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้งานเป็นหลักนะคะมีโปรเจกต์งานงานยุ่งงานเยอะงานไม่เป็นระบบอีกต่างหากระมัดระวังสุขภาพค่ะทำงานหนักนะยุ่งด้วยเครียดด้วยนะระวังอาหารเป็นพิษนะคะอืมอากาศร้อนแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเนาะระวังแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะมีความห่วงใยนะคะในบุตรหลานคนในครอบครัวประมาณนี้สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ระวังเรื่องสุขภาพเป็นเป็นหลักนะคะพี่น้องจ๋านะเรื่องงานนั้นก็ยุ่งเป็นปกตินะเราก็เคลียร์เดี๋ยวก็เสร็จนะคะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะเอ่อเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขห้าหนึ่งแล้วก็สามหกห้าหนึ่งสามหกค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันจันทร์ขึ้น The Lovers อารมณ์ประมาณว่านะคะอยู่ในว่วงของความรักนี่ประมาณนั้นนะคะรักเด็กรักคนรักนะว่านะคะนี่อารมณ์ในลักษณะของความรัก in love แล้วก็ในเรื่องของการเงินก็มีเม็ดเงินเข้ามานั่นแหละค่ะนะคะอีกประเด็นหนึ่งเนาะอ่ามองวิธีการหาเงินหรือเดินทางหาเงินมีเม็ดเงิน รออยู่และก็ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เพิ่มอีกนิดหนึ่งนะขึ้นไพ่แปดถ้วยนะมีความเซ็งมากเบื่อเซ็งเบื่อนะคะหรือไม่ก็อ่า เอ่อมีปัญหากับคนรักหรือน้อยๆกันแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อประมาณนั้นอีกประเด็นหนึ่งก็อาจที่จะเดินทางนะคะเดินทางไปหาคนรักหรือเดินทางไปทำงานไกลๆนี่ประมาณแบบนี้ได้ด้วยเนาะ ความเซ็งเป็นเหตุนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์นะคะอันนี้เราต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะนะคะไม่มีอะไรมากมายนะคะในวันพรุ่งนี้ให้ปรับอารมณ์ของตัวเองเป็นหลักให้กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงเข้าค่ะพี่น้องวันจันทร์ เลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับพาหนะค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหกสี่แล้วก็แปดสี่หกสี่แปดสี่ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคาร สำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นติดตามติดกับนะคะพี่น้องค่ะนะลังเลสงสัยนะบางเรื่องแล้วก็อาจจะตัดสินใจ ไม่ได้นะคะในการที่จะเลือกอะไรบางอย่างนะอันนี้ก็เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดยังคงมีบริวารคนรักนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอังคารอยู่และก็เรื่องของการงานก็โดดเด่นโชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะอ่าโชคดีนะคะอาจจะมีการขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะคะเออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะเออกระดูกนะคะเอ็นก็กระดูกสายตาดวงตาด้วยค่ะพี่น้องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร เลขสองห้าแล้วก็สี่สี่ สองห้าสี่สี่ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นไงคะอกหักผิดหวังรักคุดหรือเปล่าสุขภาพเป็นไงบ้างความดันหัวใจไขมันนี่ระมัดระวังระวังเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้โปรเจกต์งานในหัวเยอะแยะมากมายลงมือทำเรื่องเงินเยี่ยมมีเงินเข้ามือมีงานเข้านะคะพี่น้องขาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบงานติดโชคดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินนะคะมรดกนะเงินก้อนโตเข้ามือสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราคำนวณของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสามเจ็ดหนึ่งศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะพุธกลางคืนทะเลาะกับใครคะบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังเลยนะคะพี่น้องคะระวังนะคะในวันพรุ่งนี้นะระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารบุตรหลานคนในครอบครัวคนในที่ทำงานนะคะระวังคำพูดนะแต่คิดว่าน่าจะเอาอยู่เอาไหวนะคะแอบพบทางออกทางสว่างนะคะพี่น้องคะโชคดีในเรื่องของ อ่าโชคดีในเรื่องของมีมีโชคมีลาภมีเงินเข้านะคะพี่น้องคะทางสว่างมาละพี่น้องวันพุธกลาง คืนนะคะอ่าหลังจากที่หนักๆมาเนาะในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่น้องก็จะโอเคนะสำหรับพุธกลางคืนนะคะพี่น้องขานะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นนะคะอาจจะ ในส่วนของครอบครัวอาจจะมีบุตรหลานมีเด็กมาเกิดก็ได้นะคะพี่น้องขาเนาะถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับไพ่เดอะซันเป็นไพ่ที่ดีสุดนั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งหกนะคะแล้วก็แปดเก้า หนึ่งหกแปดเก้าขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นนะคะระวังในเรื่องของสัญญานะระวังในเรื่องของกฎหมายนะคะหรือพยายามที่จะปรับตัวเองนะคะให้เป็นตาชั่งก็ได้เรื่องของการเงินก็รู้สึกขี้เหนียวขึ้นมีเงินเข้าสามารถที่จะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้นะคะอ่าห้ามคิดถึงความหลังคิดเรื่องเก่านะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเก่าๆย้อนกลับมาแก้ไขปิดบังซ่อนเร้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะและถ้าไม่ไหวให้ปรึกษาด่วนนะคะพี่น้องคะเราจะรับดาบคนเดียวนั้นไม่ค่อยไหวนะพี่น้องวันพฤหัสบดีระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะโดยเฉพาะเข่าด้านซ้ายนะคะเข่าปวดเข่าปวดเนี่ยประมาณนี้เลยนะคะความดันต่ำนิดๆนะคะเอาละเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเข้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขหนึ่งสี่ห้าเจ็ด หนึ่งสี่ห้าเจ็ดค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เดินทางเดินทางนะคะหรือรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีโดยเฉพาะเรื่องของการงานกิจการนะคะเลื่อนเป็นสเต็ปเลยนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ฉลองความสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะฉลองเอ่อมงคลสมรสนะคะ อ่าฉลองมงคลสมรสหรือเอ่อในลักษณะของนะคะฉลองการทำยอดขายถึงก็ได้นี่ประมาณนี้นะคะแต่ไม่วายที่จะกังวล นะคะกังวลปวดหัวนี่มึนนี่อย่างนี้กังวลเรื่องอะไรไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าไพ่ออกมาดีเนาะในวันพรุ่งนี้นะฉะนั้นวิตกกังวลนั้นเนี่ยพยายามนะคะพี่น้องค่ะเนาะอย่าเอาเรื่องจุกจิกเข้ามาคิดมากวนนะคะพี่น้องนะทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันนั้นนะค่อนข้างที่จะไม่มีความสุขนั่นเองค่ะพี่น้องวันศุกร์เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกิดจากเซนส์ของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสามแปดแล้วก็ หนึ่งแปดสามแปดหนึ่งแปดขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันเสาร์รอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบในเรื่องความรักความสัมพันธ์สิ่งที่คิดลงมือทำวางแผนอะไรลงมือทำจะประสบความสำเร็จคิดเรื่องเงินมีเงินเข้าค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองยังคงมีเครดิตอยู่สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะโชคลาภก็มีนะคะมีเงินเข้านะในวันพรุ่งนี้เยี่ยมค่ะเลขนำโชคมาจากไหนคือจากเซนส์ของเราค่ะหรือเลขที่เราเฝ้าส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเก้าหนึ่งนะคะแล้วก็หกแปด เก้าหนึ่งหกแปดค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ